สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูมาร์ทสอนเต้นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูมาร์ทจะมาสอนเพลงใหม่ของสาวๆวง EMPRESS นั่นเองค่ะ คือน้อยน้อยหน่อยนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
No แต่ไม่เอาแบบนี้ เอาดีๆไม่เยอะได้ปะ พอละพูดให้มันน้อยน้อยหน่อยทำสัก
เรียนค่ะมาที่สเต็ปแรกนะคะ จะนับ 1 2 3 มือใส่หน้าอกค่ะ 4 พลิก 5 6 7 และออก 8 ค่ะ วาง 1 วนหัว 2 และ 3 ไป 4 และชิด 5 เอว 6 และ 7 ถอยแบมือ 8 วาง 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 ค่ะ เอาขาซ้ายเข้ามา และ 6 และ 7 ปัดพร้อมหมุน 8 วาง 1 ดึง 2 ไหล่ 3 และ 4 ยื้อ 5 เข้าชิด ขาซ้ายชิดนะคะ 6 วาง 7 และ 8 และนะคะชี้ 1 เอว 2 3 จังหวะเดียว 4 เวท 5 6 ทีนี้เป็นนี้ค่ะ 7 และ 8 และทิ้ง 1 2 ค่อย 3 และ 4 ยก 5 ค่ะ ขาชิดลงมาที่ 6 ปะ 7 และ 8 และวนมือ 1 ขึ้น 2 ค่อย 3 และ 4 วนเอวและ 5 ข้างบน 6 ค่ะ ขาซ้ายถอยเข้ามาเหมือนเดิม 7 และ 8 และนี่หมุนเร็วเลย 1 ค่ะชิด 2 ค่อย 3 มา 4 อีก 5 6 ขาซ้ายถอยลงค่ะ 7 และ 8 และย่ำขาขวาพร้อมเหวี่ยง 1 วาง 2 ค่อย 3 และ 4 และ 5 ยก 6 ค่ะ 7 และ 8 และ 1 2 3 4 5 เตรียม 6 7 และ 8 วาง 1 วนที่ 2 และ 3 ถอย 4 ชิด 5 เอวตี 6 และ 7 วาง 8 นิ้วชี้ 1 เวท 2 เวท 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 วน 8 และ 1 ดึง 2 และ 3 และ 4 ยืด 5 6 ค่ะ 7 และ 8 ชี้ 1 2 3 4 ลง 5 6 เตรียม 7 และ 8 และ 1 ไป 2 ค่อย 3 และ 4 และ 5 6ค่ะ 7และ 8และ 1 2ค่อย 3และ 4และ 5และ 6ไป 7และ 8วน1 2ค่ะ 3 4 5ไปซ้ายค่ะ 7และ 8เยี่ยม 1 2ค่อย 3และ 4และ 5 6ไป 7และ 8และ 8ค่ะ 1 2 3 4 5เยี่ยม 6เยี่ยม 7และ 8วาง 1 ยกที่ 2และ 3ค่อย 4 ชิด 5เอวที่ 6และ 7วาง 8 ชี้ 1 and 2 and 3และ 4และ 5และ 6และ 7หมุน 8 and 1 and 2และ 3และ 4 and 5 6ค่ะ 7และ 8และชี้ 2 3 4 5 6ค่ะ 7และ 8และ 1วาง 2ค่อย 3และ 4และ 5 6 7และ 8และ 1ค่ะ 2ค่อย 3และ 4และ 5และ 6ค่อย 7และ 8วน1 2ค่ะ 3 4 5 6อ่ะ 7และ 8และ1อ่ะ 2ค่อย 3และ 4ยก 5 6อ่ะ 7และ 8และ
If you're ready, let me know แบบนี้เอาแบบนี้ เอาดีๆไม่เยอะได้ปะพอละพูดให้มันน้อยน้อยหน่อยทำใจที่ฉันเห็นได้ปะฉันจะ crazy ละให้มันน้อยน้อยหน่อย Just show me how you do it แค่ให้มันชัดเจนก็พอ You ain't gotta say no more. Say less, say less. น้อยน้อยหน่อย Say less, say less. น้อยน้อยหน่อย Say less, say less. น้อยน้อยหน่อย Say less, say less. Say less, say less. Like that, like this. อย่ามาลีลาอย่ามาแกล้ง stupid.
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับท่าเต้นเพลงใหม่วง EMPRESS นะคะกับเพลงน้อยน้อยหน่อยนะคะ Say Less นั่นเองนะคะ ครูมาร์ทก็หวังว่านะคะ ใครที่มาชมคลิปนี้หรือว่าอยากเต้นเพลงของเพลงนี้ก็สามารถเต้นตามครูมาร์ทได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ 6 สาววง EMPRESS ด้วยนะคะ เพราะว่าท่าเต้นดีมากท่าเต้นเลิศมาก คนสวยเลิศนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องครูมาร์ทเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอสอนเต้นยาวๆ หรือว่าจะเป็น short clip สั้นๆสอนเต้นนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า